เดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวแจ๊คจะหลอกอีแม่ <laughs> จะหลอกอีแม่นะครับ เดี๋ยวอีแม่กำลังกินข้าว ให้อีแม่กินข้าวเสร็จก่อนเนาะ เดี๋ยวบ่าวแจ๊คจะหลอกอีแม่ว่า อ่า บ่าวแจ๊คอะได้รับเงินโอนมาจากทาง นั่นแหละ ห้าพันนะ อืม ครั้งละห้าพัน ห้าพันนะเนาะ แล้วเดี๋ยวจะบอกอีแม่ว่า เราจะบอกอีแม่ว่าเงินเข้า เดี๋ยวดูอาการของอีแม่เนอะว่าอีแม่เปิ้นจะ คิดจะใดเนาะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเนาะ <laughs> กำเดียวก็เนอะ เดี๋ยวบ่าวแจ๊คกำลังวางแผนก่อนว่าบ่าวแจ๊คจะต้องทำจะใดพ่อง เนาะ กลัวอีแม่มาได้ยิน เดี๋ยวแผนจะแตก อืม เดี๋ยวดูเนอะว่า แผนบ่าวแจ๊คนี้จะสำเร็จก่อนเนาะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวคอยติดตามบ่าวแจ๊คเนอะ จะไปดีลืมกดติดตามบ่าวแจ๊คด้วยนะครับ ตอนนี้อีแม่ไปยืน อ่า ขยับผ้าอยู่ผ้ามันบ่แห้ง อืม เดี๋ยวดูเนอะ เดี๋ยวบ่าวแจ๊คจะบอกว่าเงินเข้าแล้ว เงินเข้าแล้วนะ ร้อนเหรอเปิดแอร์เนาะ
โอเค เลยปิดแอร์แล้ว
ก็เปิดก่อน เช็คเงินก่อน
เช็คเงินอะไร
เอ
ยี่สิบสามไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
ไม่มีข้อมือ
ไอ้กบเงินเข้า
จริงอ่ะจริงอ่ะ ไหน
นี่ไง ดูดิ
วาย
นี่ไง รีบลุกเลยนะรีบลุกเลยนะ
ไม่ได้ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
อืม ไม่ใช่วันนี้
เอาแล้วเธอลุกขึ้นมาทำไมอ่ะ
ไม่
ไม่เข้า มัวเช็ค ไม่เข้าไม่เข้า หน้าแตกหน้าแตก
เมื่อหมดวันผมหอมนุ่มลื่นก็หายไป
ไม่เป็นผลไม่เป็นผล
คิดว่าไปไหนแล้วนะเนี่ย ดีนะที่เป็นปืนน่ะถ้าเป็นมีดโดนเสียบแล้วเนี่ย
เฮ้ย ยอมแล้ว ยอมแล้ว